โรค SLE คืออะไร โรค SLE หรือโรคแพ้ภูมิตัวเอง คือโรคที่เกิดจากความผิดปกติของระบบภูมิคุ้มกัน โดยภูมิคุ้มกันของคนคนนั้นทำลายเนื้อเยื่อภายในร่างกายของตัวเอง จนเกิดการอักเสบ และสามารถทำให้เกิดความผิดปกติกับอวัยวะได้ทั่วร่างกาย ซึ่งโรคนี้สามารถพบได้ในทุกเพศทุกวัย แต่ส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นกับผู้หญิงวัยเจริญพันธุ์มากที่สุด ปัจจุบันไม่สามารถระบุปัจจัยในการเกิดได้แน่ชัด แต่คาดว่าเกิดจากหลายปัจจัยร่วมกัน ซึ่งปัจจัยหลักอาจจะมาจากพันธุกรรมหรือยีนที่เสี่ยงก่อให้เกิดโรค สภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสม อาหารการกิน นอกจากนี้อาจเกิดจากยาหรือการติดเชื้อที่รบกวนการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน ซึ่งทั้งหมดนี้อาจทำให้เกิดโรค SLE กำเริบขึ้นมาได้ ในระยะแรกผู้ป่วย SLE จะมีอาการไม่ชัดเจนและแตกต่างกันไปในแต่ละคน เช่น คนที่เป็นโรค SLE จะมีอาการไวต่อแสง อาการแรกที่พบจะเป็นผื่นบนใบหน้า ที่มักพบบ่อยคือ ผื่นผีเสื้อเกิดขึ้นบริเวณแก้มและจมูก และผื่นแพ้แสงเกิดขึ้นบริเวณภายนอกร่มผ้า และอาการปวดข้อ ข้อบวมจากการอักเสบ นอกจากนี้ยังมีอาการในระบบอื่นๆเกิดขึ้นได้อีก เช่น ผมร่วง มีไข้อ่อนเพลีย เป็นแผลได้ง่ายแต่ไม่มีอาการเจ็บ อาการจากภาวะไตอักเสบ เช่น ความดันโลหิตสูง และปัสสาวะเป็นฟอง อาการทางระบบเลือด ผู้ป่วยจะมีภาวะซีดเนื่องจากโลหิตจาง และเกิดลิ่มเลือดอุดตันได้ง่าย ซึ่งคนเป็นโรค SLE จะเสี่ยงต่อการเป็นโรคหลอดเลือดตีบได้มากกว่าคนทั่วไป อาการทางระบบปอดและหัวใจ ผู้ป่วยจะมีอาการเหนื่อยง่าย หายใจและเจ็บหน้าอก อาการทางระบบสมอง เช่น ปวดหัว กล้ามเนื้ออ่อนแรง และเป็นอัมพฤกษ์ เนื่องจากโรคนี้เป็นการอักเสบเรื้อรังไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ วิธีรับมือคือต้องจัดการที่ต้นเหตุ หลีกเลี่ยงปัจจัยที่กระตุ้นให้เกิดโรค เพื่อควบคุมโรคให้อยู่ในระยะสงบและไม่กำเริบ วิธีป้องกันการกำเริบของโรค หลีกเลี่ยงแสงแดด รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ พักผ่อนให้เพียงพอ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ และที่สำคัญที่สุดคือ พบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเพื่อติดตามอาการ เนื่องจากการตรวจวินิจฉัยโรคแพ้ภูมิตัวเองหรือโรค SLE ต้องอาศัยประสบการณ์และความชำนาญของแพทย์ที่ทำการรักษาเป็นสำคัญ เพื่อเช็คโรคร่วมและกินยาควบคุมโรคตามที่แพทย์กำหนด ซึ่งจะส่งผลดีทำให้คนไข้สามารถกลับมาใช้ชีวิตปกติได้ และสามารถแก้ไขได้รวดเร็วเมื่อมีอาการกำเริบ